กำลังเป็นไวรัลสนั่นในโลกออนไลน์ เมื่อล่าสุดศิลปินเกาหลีชื่อดังแบคโฮ บินมาเปิดมินิคอนเสิร์ตพบกับแฟนๆ ที่ประเทศไทยในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ณ ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเป็นต้นไป แต่ก่อนถึงวันงานแบคโฮก็ได้มีโอกาสออกไปเที่ยวไปช้อปปิ้งซื้อของกินในเมืองไทย ก่อนเจ้าตัวจะมารีวิวชิมให้แฟนๆ ได้ดูกัน แต่พีคสุดๆ เพราะงานนี้แบคโฮหยิบเอาไข่เยี่ยวม้ามาด้วย เพราะสีชมพูสะดุดตาจึงเกิดความสงสัยว่ามันคือไข่อะไร ทำไมถึงมีสีชมพู บรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเช่น ไข่มันเขิน ไข่รสพีช ไข่วาเลนไทน์ หรือจะเป็นไข่นกฟลามิงโก้ ก่อนเจ้าตัวจะทิ้งท้ายกันว่า อย่ามาโกหกกัน สรุปไม่มีใครรู้จริงๆใช่ไหมครับ ซึ่งก็ยังไม่มีแฟนๆเฉลยคำตอบใดๆ เพราะหากอธิบายว่ามันคือไข่เยี่ยวม้า ก็กลัวศิลปินจะงงกันไปใหญ่